สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เรามาพบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง ทางนะครับ ช่องหมอผีเดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องใหม่ครับแป๊บนึงครับ ตั้งกล้องใหม่ เออ
ฉันรับมา เราอย่าปิดกล้อง เมื่อกี้จะถือไป
ขัดเรือครับมื้อนี้เราจะพามาขัดเรือแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องใหม่ ก็บ่เห็นหน้าเนาะ เดี๋ยวครับ ขัดเรือครับ มันเป็นเรือ55สองลำสองลำสองลำครับสองลำ จะมีเรือ อันนี้น่าจะเป็นประดู่ทอง แล้วก็เทพธรรมรัตน์ เขาขัดไปแล้วนะครับประดู่ทอง แล้วมีเทพธรรมรัตน์ เดี๋ยวเราจะขัดเทพธรรมรัตน์นะครับ ขัดแต่งทรงจัดทรงรูปทรงเรือนะครับ กระดาษทรายเราต้องใส่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง มีไม้เป็นไม้แล้วก็เป็นกระดาษทรายติดกาวร้อนนะครับ ประมาณนี้ นี่แหละครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ภายใน อันนี้จะติดสลิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครับ สลิง ลำนี้ยังบ่ทันได้ติดครับลำนี้ติดแล้ว สองลำนี้ได้แล้วนะครับ ใกล้เคียงกันเนาะ ใกล้เคียงกันนะครับ กาวร้อน กาวฮ้อนยี่ห้อสร้าง อ่ะตอนนี้เขาได้เตรียมไว้นะครับ ทั้งหมด4ลำ ก็จะไปเรือ30แล้วก็ไปเรือ40นะครับ ที่เราจะทำลำที่เราจะประกอบลำต่อไปนี่จะเป็นเรือ ให้เป็นเรือ40นะครับ น่าจะเป็นเรือ40ฝีพาย เดี๋ยวเราจะมา เอาออกมาเบิ่งนะครับ ว่าลำใดพร้อม ที่จะประกอบตัว โอ้ เอาไว้โดนไหลแมงจะไม่เห็ดของใส่30 30
อะไร
จำลอง
ฮะ
ทรงพันกันครับ
ของใครเนี่ย ซื้อยังไงเนี่ย
ธรรมรัตน์ดู คุณพัชระ40 15 40เอามาเอาไปโดดไหลแมงมาจุดขึ้น <laughs> เอาไปเห็ดไปเห็ด
ทำเท่าไหร่
2,000นะตอน ช่วงนี้เนี่ยอยู่ประมาณ1,800พร้อมส่ง ราคาเรือเขานะครับ ในช่วงนี้เนาะ หรือว่าถ้าไปสนใจ ถ้าผู้ใดสนใจเขาก็คุยราคากันได้นะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ โทรเข้ามาในเบอร์ด้วยนะครับ
โลโลโลมา
นี่น่าจะ30น้อยจะประกอบ50
อุ้ยเหี้ย
นี่จะประกอบ50นะครับ
พี่หยังโอ้บ่มีเอ็นเดาเลย
ย่างใกล้กล้อง
เอ็นเดาตาย
อย่าไปใกล้กล้องอย่าไปใกล้กล้อง
เป็นหยัง
เดี๋ยวออกกล้องครับอ่ะ เอาอย่าออกไอ้สุดอยู่
อ๋อ บ่มีเสียงบ่
พี่น้องสนใจนะครับ สนใจสั่งเข้ามานะครับสองลำนี้ ลำละ 1,700 บาทนะครับ เฉพาะสองลำนี้นะครับ
ไทยแก ปลอดภัยแก
แล้วก็สองลำนี้นะครับลำละ 2,000 บาท ทักแชทมาเลยนะครับ หรือว่าที่โทรมาทางเบอร์ 0956519406 แล้วก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube หมอผี Channel นะครับทั้งช่องนี้นะครับ ตอนนี้ขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมด 1,600 คนนะครับ ที่ติดตามผมอยู่ในตอนนี้ ประกอบใหม่
อืม
มันจะประกอบใหม่นะครับ เก็บาทเดีย
นี่นั่งกินเหล้ากับแม่อยู่
โอ้โห น้ำไม่แก้น้ำหมดดิ
พออยู่บ่ ไม่ได้บ่
บ่ บ่หักเมาแล้วบ่
มาเฮ็ดงาน ทาสีมา อ้ายหมวดเบียร์มาหา ไปซื้อ พาเลาไปซื้อยาเส้น ข้างบ้านบักซาด
คนสาบ่
บ่ ข้างบ้านบักซาดขายเหล็ก
มันตุบัตรมา
เออ มาได้เป็นถืออ้ายตู้เดีย ซื้อยาสูบไปสูบ ไปหาที่บ้านเจ๊หงเนาะ นำหาอ้าย เลยได้หม่องนี้ข้างบ้านบักซาด
ไข่มุก ประวานเอากล้องให้นะ
โอเค
นั่นแหละ โอเค
มันอยู่ไหน
มันจะมีกล่องขาวๆอยู่ในน่ะ มันจะมีขี้เลื่อยอยู่ในกระปุกน่ะ เห็นบ่ เออ เอามา เอามาเบิดแล้วก็ได้
เหี้ย โอเค
โอเค ขอบคุณครับ เอาบ่ไปเฮ็ดจักเทื่อวะหั่น
ถ้าเอื้อยมันซื้อไม้ยูคาอยู่
ถาง
ไม้บ่พอดอก
บ่ถางป่าถางหยังเลยวะ
ถางก็ถาง มันเป็นหยัง
โอ้ย เลื่อยไปก็ใส่บ่ได้ดอกนี่ ไม้ซุมนี้นี่ นี่
บ่ซอยดอก เดี๋ยวไปเลยนะ แต่
แต่เอาไป
บวกเลย
เฮ็ดอย่างอื่นล้วนนะ
เป็นไม้กอดคอทั้งผืนได้อยู่
มันนั่น
ไปซื้อไม้ยูคาเถอะ
เออ ซื้อไม้ยูคา
ถ้าเอื้อย เฮ็ดให้ดี เงินเอื้อยนี่ อ้ายมันไม่ได้งานสองมื้อ
หาเงินช่วยกันตัว ก็สิมีหม่องอยู่
นี่ตั้งเสาไว้ นี่ไปต่อเสาอีก
40 ฝีพาย ลำนี้
เว้าไทยนำแด่
โอ้ย ยังเว้าไทย คนไทยเนาะ
40 ฝีมือ <laughs> 80 มือเหรอ
ไทยลาว บ้านติดฝั่งลาว มีฉีดซีโนแวคนำเขาอยู่เอ้ย
อืม
บ่ ไฟเซอร์ ลอยน้ำข้ามเอาเสื้อซุเอาห่วงยางมัด
อืม
ใส่เอวแล้วก็ลอยน้ำข้ามไป หาเขา
ยังอี เหรอ
ครับ ลอยน้ำข้ามไปฉีดไฟเซอร์อยู่ฝั่งลาว
เออ
สถานการณ์ช่วงนี้ก็โรคระบาด
โรคหยังโรคระบาด
โรคละ 2 บาท
โควิดเหรอ
เสร็จแบบนี้ อ้าวปากกาไม่เขียน
<laughs> ได้เหมือนแล้ว อ๋อเดี๋ยวก็ตก
ใส่ข้อมือต่อเลย นี้
ฟังจากลำ
หลายลำอยู่เนี่ย
อืม
เสียทีเลยนี่
<laughs> ก็ว่า
ทำไม
สีย้อมใหม่บ่ท่า
ดูแลแม่ เอาบ่ไปจ้ำกินบ่
หือ เข้าไป
ป่นตัวนี้ แก้วพริกผงตัวนี้
อืม
ของแท้เลยครับว่า ของแท้ของจริง
ปลาวาฬกับปลาโลมา
ปะ
สองปลาสองกับปลาน้ำกัน โอ้เห็นงามพอเนาะ
ครับ
คนทวนทวน
คนทวน
มันฮ้อนเนาะเก่าฮ้อน
เห็นงามหลาย
<laughs> ก็เลยฮ้อน
น้องมุก ตัวพาน้องแลน โอ้น้องใส่นี่ก็แลนไป น้องมุกตัวพาแลน จักรยานคันไหนใส่ละ จักรยานคันน้อยๆนะมันมามักแต่น้ำทางเดินมักแลนออกเข้าป่านะ คันนั้น น้องมุกว่าโอ้ยบ่ดีจักรยานคันนี้ ออกจากป่าเนาะ
ครับ
โอ้บ่แลนเข้าน้ำทางเลย
<laughs> ผู้ใดกะเทย <laughs> ในบ้านเลี้ยงโคกเอาซะ โอ้ยบ่าวเขามีเงินแท้
มีตัวหาเงินเนาะ
โตเร็วๆฟองเบิดก่อน
จ้างลิ้นอยู่เสียจ้าน
อือ
เขาให้เงินมาแล้ววันละสี่
มันเห็นนั้นเห็นอันฉาบปูนซอยบักหนึ่งนี่
เขาให้เงินมาแล้วไปเฮ็ดเลย
บ้าน โอ้ยเฮ็ดได้100 200เขาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยง
ให้กินแต่เรา
นี่นะ ต่างซอยกันนะอี
มาหาเฮ็ดของอื่นหม้องมันสิหังสิมีพุ่น
หม้องอ้ายเฮ็ดสีเขาแค่สองคนเนาะอ้ายก็ไปแต่กับบักดอนน้องบักหนึ่ง
หม้องสิหังสิมีหม้องสิมีสิหัง
มันก็บ่เอาคนหลายนะ อีเจ๊ก
อ๋อ ยังหาไม่
ใส่ละของ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาย่างหาไม้ก่อนครับ ไปย่างหาไม้ โอ้เหลือหลายกันเด้อครับอยู่นี่ จอทิมเฮ็ดไว้ว่าสิได้แข่งกับบ่ได้แข่งครับนี่ ลำหนึ่งลำนี้ยาวความยาวอยู่ประมาณ12 เมตร 50ครับลำนี้ เนื้อในไม้ประมาณนี้นะครับ ไม้บักต้องครับเหลี่ยมนี้12ประมาณ12 เมตร 50แต่ว่าเขาปลูกไว้อยู่เขาพอได้ใส่แข่งเถอะ อันนี้ก็จะเป็นเรือ หาฝีพายครับ ช่วงสถานการณ์ โควิดจังซี่บ่ได้ใช้เลยล่ะครับ พี่น้อง สถานการณ์โควิด สวัสดีครับนภาพรขำตานะครับ สวัสดีครับเด้อขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมลำนี้นะครับ เป็นเรือห้าฝีพายกันนะครับ ไม่บ่ต้องเฮาบ่ทันได้นะครับเก็บรักษาดีๆครับสถานการณ์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะคือว่าครับ ตอนนี้เขาหาไม้สักอยู่ครับเสียร้านมาเอาไม้ประมาณมาหาอีกเนี่ยเด็กชายไปยิ่งโก
ไอเอ
ครับ
อีกก่อนนะมันสิมาอยู่ตรงไม่ตรง
ไม่ตัวไหนเอาถ้าถือกล้องให้นะถือใช้ยังสิได้ไอ้สิออกไปเอานั่นถือจับมันสิจับมันสิจับมันสิเออจับสองมือเลย มันก็จะ ใครเห็นเลยได้เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่เนาะ
มันเอาขึ้น
ไม้มะยมหอมอันนี้นะพี่น้องครับไม้มะยมหอมเดี๋ยวห้องเก็บไว้ก่อน เขาจะใช้เห็ดมาอยู่ คนไหนบ่
มันกำเกมเห็นหนักบ่
เอาไปสุมไฟถิ่มเขาอยู่บ่ได้ใช้ครับ
บ่เห็นเลย ฮะ บ่เห็นเลย
ไม้มะยมหอม นะครับ
เห็นบ่ มันขอถือนะ ไอเอไอเอ
ไม้มะยมหอม ต่อไปเราจะหาไม้สักนะครับ
ไอเอ
ครับ
เป็นนางไอเอ คือได้รางวัลหลายแท้
วันนี้หลัง
รางวัลอันที่ไอเอไปแข่งเรือน่ะคือได้หลายแท้
นี่หรอ หาไม้ก่อนเด้อ ดูเนาะ
บ้านขอจับแน่ได้ บ่ได้มันสิพัง
อ๋อ
บ่พังดอกค่ะอีวุฒนแฟอีวุฒคนไทยนี่มึง เออไทยไปเลยคำดอก สีไหนอะ อาเอมคือบ่เห็นหน้าอาเอ
เอ้ามันบ่เห็นแล้วเนาะมันต่ำเนาะ ครับ ไปพุ่น โอ้หลายลำครับพี่น้องครับสามลำอยู่นี่ นั่นหนึ่ง นี่ก็ลำหนึ่งนี่ครับนี่เปิดให้เบิ่งนี่ นี่ หนึ่ง หนึ่งสอง สาม ลำนี้เคยลงคลิปไปแล้วครับแต่ว่าสังกะสีความไว้ก็เป็นเรือท้องกลม บรรยากาศหลังบ้านก็เหมาะสำหรับกับจัดการจัดแข่งเรือนะครับ ห้วยโมงครับ เขื่อนห้วยโมง
วันนี้เราก็จะมาพารีวิวเรือ
เอามาเว้าดีๆ เร็ว เร็วเร็ว ประวัน ลงมา มาบอกรีวิวเรือเร็ว
หยัง
เอามาบอกรีวิว
หยัง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรือ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรือกันนะครับ
แต่ไปเบิ่งในเรืออยู่ไส
เมื่อเขาไปกินน้ำก่อน
เอ้า เมื่อยบ่ สามีก็เมื่อยละ โอ้ยเนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ อย่าไปไล่ไก่ไล่มันมาบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเฮามาพบมาพ้อกันใหม่นะครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ